ไปย่าง เดินมา เดินมา ฮู้แท้ๆ บ่ ฮู้แท้ๆ ว่าอยากกินปวก อร่อย โอ้ย อีกแล้ว คอหลอนกอกซอกแกกแสกนี่แม่ถิ่มอีกเลย แม่นบ่เป็นตาเอาได้แม่นี่ก็ได้ อันนี้ก็ยังบ่ออกอีกสามนี่ ขวบๆ อยู่ อ่ะ เอามาให้ตอนนี้ฝากให้อีกซะ จะเป็นหลายไข่ก็ได้ วัว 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 วัวผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศผูกแล้วค่ะ กินแต่เฟืองนี่แหละค่ะ นางลาล่าก็บ่ได้ไปไส อากาศตอนเช้าดีๆ พี่น้องเอ๋ย ฝนก็ตกแค่พอยิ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  ไปไปไปลงมา เบื่อเด้อันแม่นี่ก็จะมันบ่เป็นตาสะแตกคัก มาอยู่กับพี่ๆ ช่วยเลี้ยงน้องด้วย คอหลอนละกอกอยู่ <laughs> น่ะ ลงมาก็เป็นกลิ่นรถเหรอ ยังบ่แข็งแรงเลยนี่นะ ยังไม่แข็งแรงเลย มันสิค้างใส่อันตะกร้าไว้ก่อนนะ เมนูไข่แล้วเหรอ พะโล้ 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 ยายนี่ เจ้าเก่าเจ้าประจำ
บ่มีแนวขาย
จิหล่อบ่ได้ไปคันบ่ได้ไปขุดบ่
เราเมื่อย
ไปหาส่วนยายเจี๊ยบขุด สบายดีค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ วันพฤหัส วันนี้สองพี่น้องสิพากันไปหาขุดจิหล่อ ไปป่นขาย ลงทุนแฮงนางว่า พูดไปในเขาเจ้าจะไปขุดจิหล่อไว้จักหน่อย เขาเอิ้น เขาเอิ้นติม มื้อนี้นี่ขุดเบิ่งดู ใหญ่ไหม
โอ้ย เดี๋ยวขุดจิหล่อเนาะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ใช่
หาฮู้กับบ่พอ
เด็ก เห็นไหม คิดว่า
โอ้ เขาไอติมแล้วก็จะลงไปหาขุดจิหล่อเมื่อวานหนึ่งเขาได้ 300-400 โต โคตรว่าขุดเก่ง
โคตรมักเลย
นี่แถวๆ เขามาขุดเลย เขาไปขุดหม่องหน้าโล
คนมักกิน
ขุดหม่องหน้าโล
เดี๋ยวนี้ลงไปปอก
ในสาย ถ้ามันเลิกนะคะ
ลงไปป่งเมื่อวานนี่ก็ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุ่มๆ มาใส่เขาหาทางแต่บนจิหล่อ
เดี๋ยวจักถุง
หา
มันนี่ขุดเอาจัก 20 โต จะบ่ได้บ่จัก 10 ถุง
60 เมื่อวานมันหักตัวใหญ่
คือมาเลิกแท้คะ
40 บาท โอ้ย เศร้า
บ่ผ่าน บ่ผ่าน ยายนี่บ่ผ่าน
โอ้ แต่เขาตะกี้นะ เฮ้อ คันบ่ได้ร้อยบ่ยอมมา
เมื่อก่อนนี่สมัยตะกี้ โอ้ย 10 โตต่อบาท เพื่อสิได้ 10 โต บัดนั้นก็ยังได้มื้อละ 300-400 นี่ให้หน้าน่ะมันเลิก ใช้ตัวแรกแหกมาน ไอ้ มันคือขี้ดักดำแต่เด้
บ่ต้องหาขาดีเดี๋ยวมันจะตาย โอ้ย กล้องน่ะบ่ได้กด กล้องน่ะบ่ได้กด มันก็กดมึง
แต่ว่ามันหูบ่ใหญ่ มันก็โตบ่ใหญ่นะคะ
เดี๋ยวนี้ไว้หนึ่ง เดี๋ยวไปบ่อนควายหลายๆ ก็จังทางกล้องไว้ จะขุดซอยกัน เออ ก็บ่ได้เลิก เออ ตัวใหญ่อยู่เนาะ นี่
ขี้คร้านใส่ขี้
นี่ นี่ นี่
ไปแต่ขี้คร้านใส่ขี้นะคะ
คันฮูได้สิใหญ่ๆ แล้วตัวใหญ่ นี่สี่ขุดนะคะ ที่แรกเพิ่นว่าสิไปสู่ยายเจี๊ยบ เออ ตื่นนะแถวนี้
ว้าย
สี่ตัวแล้วค่ะ ก้นตรงคือผู้ขุดอยู่เนาะ
บ่ว่า
ขุดไว้นะคะ เดี๋ยวลงไปขายเองเด้อมื้อนี้
ว่ามันจะไปหานางตุ๋ย นั่ง
ไปหานางตุ๋ย
เห็ดออก
เห็ดออก เออ โอ้ยเนาะ เห็ดเผิ้ง
ไปหาเลาะป่านี่คือว่า
เห็ดเผิ้ง
เขาว่าเห็ดละโงกละเงก มันออก
เออ ควายหลายอยู่ ได้จัก 50-60 ก็โอเคแล้วล่ะ มันๆ ช่วงนี้ป่นกะแซ่บ
ขี้ดักดำตัวเด้ ทำไมมันฮุกขี้ดักดำ ไปเรื่อยๆ
อ๋อ นะซุมสตุกเขาเจ้าหว่าน นางแดงแล้วก็ตกกาละเขียวเลย ของเฮาเด้ บ่ได้อยากเอาหล่า ได้เอาหล่าแล้วมันสิบ่งาม
หัวทางเบิ่งแล้วนะ กระดูดแล้ว
หลุดน้ำนะ
มันสนแล้ว
มันจะค่ำแล้วมื้อนี้ ยายเซลาแซ่เขาปลูกมื้อนี้ มื้ออื่นแซ่บ่เฮา
จะค่ำมื้อนี้
ยายเซเราแซ่มื้อนี้ ของต่อยนะเขียวขึ้นคักอีหลีนี่ มันสิแปดสองคนกะยามัน คันตกหล่าแล้วมันบ่งามกะนะ
นาง อันนี้บ่แม่นฮอด นางขุดฮูลงไปเล่นนำพญานาคบ่คะ สิสุดด้ามเสียมเลย
ดินมันรวมแล้วดินทรายมันแหละเลิก
โอ้ย ผู้
เธอก็ชั่วทั้งเธออีกติดแต่ให้มัน
เห็นหัวพญานาคแล้วพี่น้อง เห็นหัวพญานาคแล้วค่ะ อิใจ
มันได้ลงทุน
พูดว่านางเข้าใจ
เออ นางควรมีแต่ตัวใหญ่
ๆ นางขุดฮูเลิกกระดอกกระเดี้ย บางทีมีแต่คุยหมกข้าวขวด
ไข่เมยแล้วเขามาขุด เมื่อนาปนจิรอส้นแต่กัน แต่ของยายนีหมดก่อนหมู่
ของยายนีให้หลายไปจ้ะ
ไม่ใช่ ยายนีเขาไม่ใส่แต่น้ำนะคะ เขาให้มันข้นๆหน่อย
เดี๋ยวเห็นใส่น้ำหลายๆ
<laughs> เขามาจับปลาจับปลาอะไรแบบนี้
มาลงไปขุด
ไป เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
อีหยัง นางคือขุดเข้าใจใช่คะพี่น้อง
วาหนึ่งพอดี
บ่โตสำแขนนี่บ่คะ
ถึงหรือยัง
บ่ได้ถึง
ตายแล้ว
อีห้ำ มันคือขุดเก่งตายแท้ แน่
เบิดจ่อย
ไม่เห็นดากหรอ สุดแขน
รีบลงไปเอานะคะ สุดแขน โหดโพ
โอ้
บัดแล้วสิบ่ให้พ่อใหญ่คันเมื่อยเนาะ ใส่แล้วสามมื้อ
อ้าย
มันตัวใหญ่สมขุดเลิกอยู่บ่เบิ่ง มีคนขาวอยู่
โพดโพ ตายห่า แต่รับแต่
โล่งอยู่
คุยน่ะ
พี่ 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 เดี๋ยว
มันคือเลิกตายแค่บ่
เออ คุยลายอยู่เลย
นี่ไม่ใช่อีกเลย
เธอพูดบ่ถือพี่อีก สองหูบ่ได้นำกันนี่เลย
ขุดแต่ก็จักสิลงไปยังเลิกกระดอกกระเดียบ่ ย่านเขาได้กิน
นาซีขุดไปซะก่อน ตัวตื้น
ก็จะไม่น้อย
นี่สวม
ตื้น ตัวน้อยๆ แล้วตื้น โอ้ย แต่สิตัวซ้ำแมงวิ่งนี่ ไม่ได้
อยู่ใกล้กันอยู่นะ ตัวเลิกก็เลิก ตัวตื้นก็ตื้น
มีฮูสองฮูบะ เป็นสอง
สองโต สามปู
ฮะ
สามฮูปูน เอาที่สิมีมันคือฮูอยู่บ่ กดเบิ่งอย่าว่าที่เลิกอีก
ใส่ละ
ได้สามตัวแล้วค่ะ กดไปฮูสายเดียว
เออ เพิ่นนัดกันเลย เพิ่นมาอยู่นำกัน
อู้ มีแต่ตัวโล่งๆ เนาะ
ว้าย
มีแต่ตัวตุ้ยๆ พี่ค่ะ
ข้าวแตกแตนเลย
อ้าว อยู่ได้นี่นะ ฮอดขวบนี่มาอีกแล้วนี่
มาก็มาท่อน
มาหักบ่แฮง คือเมื่อวานนี่แหละ ลิ้นนี่
โพดเฮ้ย โพดมันเลิก
ถึง ถึง
เจ้าสิเลิกส่ำใด
มันได้มีฮูไปตัวนั้นอีกตัวนั้น
เลิกส่ำใดก็สิขุดเจ้าให้ครึ่ง โอ้ย ยังอีกอยู่
ลงทุนมาแล้วต้องให้มันได้หลายถุงในเด้อมื้อนี้นะเด้อ
โอ้ ค่ายาดอก บ่ได้ค่ายานะน้องเอ้ย
เฮ็ดสีหาค่ายาซอยยายนี้พี่น้อง
เพื่อมันร้ายผมมืดแหลม
แหลมมันโลด เมื่อวานนี่กำลังสิมา พอดีเจลีมาซ้ำท้ายให้จ้ะ
อุ้ย
เจลีเมา ติดจิ้ว
ไอ้ที่ดักดังเลย บ่ไหวนะ โอ้ บ่ได้มือถอย
ได้สองสามคุ้มก็เซาเลยพี่น้องเอ้ย
อีปราบ
ให้เจซี่ขุดไปก่อน
เบิ่งในหน้าผัดอันหูอัน จักมันสอดมาแต่ทางใดอันนี้นะ
เนาะ หูมันเบิ่งได้กว่านะ จะว่าคุยทางหน้านี่ซะมาจ้ะ
สอดมาแล้วก็ซับ โตฮะ จนผู้ได้ก็จนโอ้ตัวลง
เออ ก้นขาว
โอ้ ลงก็ได้แหละ เลิกก็ได้ พูดนี่แหละมันมา
นี่เด้ นี่ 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 หูนี่เด้ คือบ่คน น่ะ นั่นเด้
ออก
มา หูหนูบ่ คือมีขี้เหนียว
หูหนูสับ น่ะ หูมันมีแต่มาสอดกันนั่นนี่นะ เกือบมันซับหัวอีก
ตัวตื่นก็ตื่น
โอ้ย ใส่ของวะค่ะ
นั่นทางข้างนะ หูนะ เออ ข้างไปทางนั้น
โอ้ย เข็มเหือดิ เออ เข้าปาก โอ้ย
ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ละ
จังซี่
โอ้ย จะติดเป็นเฮ้ยแท้
สิเสียงมาหวาน
น้อยๆ ก็ส้มน้อยๆ โอ้ย เนี่ยกระป๋อง ยังจะมาเหือลายแท้บ่
ฮ้อน เอาคน เดี๋ยวคนซอยก็จักหน่อย โอ้ย เศร้าพี่น้องเอ้ย เหนื่อยจริงๆ
เลิก
เหนื่อยจริงๆ
เออนะ แนวนี้แหล้วมันเลิก โอ้ย เหือโคตร
เราสิไปเลาะโคกต่ออีกวัน
ยางตายออก โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่
มันโพดมันเหลือ แต่ละหูนั่นจกจนดากเงือง โอ้ย
เบิ่งดูในของ เธอเอามาทิ่มก็ได้ใบอันนั้นนะ
50 กว่าตัว
เขย่าลงในปากมัน
แล้วก็ท้องแล้ว
เอา
ว้าเต้นออกเลย
เอานะแม่ เอาใบน่ะออก
เขาบอกว่าให้ใส่คู่
ไปโอ้ยเดี๋ยวแป๊บป้าที่ตัวใหญ่มานี่นะเอาอีกนี่ก้นอีก
แป๊บเดียวนะคะเนี่ยขนาดมันเลิกนะคะเนี่ย
ก้นอีกก้นอีกมาซอยกันก้นอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พูด
ดินดากยังเลิกอยู่
จับหัวมึง
เออเอามาเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งดูก้นขาว
ก็ตรงอยู่
นี่นี่
แต่มันเลิกซะเหลือเกิน
เดี๋ยวมื้อหน้าสิบอกพ่อใหญ่คันมาคนทางนี้นี่นี่มาขุดในนี่
โอ้ทำนาโคตรครับ
เดี๋ยวยาวไปทางไหนไม่ใช่เสียงสิไปหาแวะเก็บผักแถวนั้นเลย ผักกินกับป่นนะ
สิเลิกซ้ำได้แน่มัน
ออกแล้ว
โอ้ยโอ้โหมาหมับ
เขาเจ้าออกคนแล้วพี่น้อง <laughs> จุ่มก็จุ่มทั้งสว่านเมดบ่ได้ดำปีนี้ก็ส่งเขาอีไต
ลงโฮมนี่คือบ่มี
นี่เด้เบิ่งดูมันคุยขี้ขวยวันนี้เจซีออกแรงนะคะ ออกกำลังกาย
แถวห้วยคือสิตื้นให้ได้ห้วยกระดิ่งซ้ายก็เลยก็ยามนี้มันเลิกยามมันออกปีกมันเข้าป่ามันตื้นๆชั่วไปแถวเหงาใหม่
ตัวใหญ่อยู่
โอ้จริงเลยกำลังลอกคราบ
ไปหาหมูคุยหลายๆไป ตั้งกล้องคนจึงเลยออกทางหน้าไม่ใช่เสียงเลย
ไป
กินข้าวห้อยเกลือเว้ย
อะโลอะลีอะลอพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยตัวเว้ยยังไง
หน้าแหล่หน้ากำหน้าดำหมดแล้ว แต่นอนแต่เปื่อย
คุยผักลายอยู่
ขุดไปขุดมา เงินขายป่นจิหล่อสิบ่ได้ค่ายาเลยล่ะค่ะ <laughs> ปวดหัวมามับค่ะแล้วเพราะว่า
อย่า
ตะอุก
อย่านะมันจะช็อตกันอยู่นี่อีบอก
ขึ้นกับปวดหัวนะคะ กินอันข้าวเหนียวดำมันอีลวกลงข้าวเหนียวแดง
มันพิษกระเพาะ
พิษกระเพาะปวดหัว
เฮ้ย
ขึ้นกับหม่องรถบักพร้าว
มีขี้เข็บหน่อยนะมันนี่นะเด็กขี้เข็บ ขี้เข็บอยู่เด่น
เอาเรื่องเละ
เออทำไม
ถึงจะถือ
เอาไปซื่อๆนี่ละ นี่ก็บ่ค่อยถูกว่ะ
โอ้ย เจ้าสิขุดลงไปฮอดให้น้ำออกบ่ผู้บ่คะ
ค่อยตื่น
มันโพด เฮ้ย โตซ้ำควายนี่บ่ โตซ้ำควายตู้นี่ พอลอยเลยล่ะค่ะ
ขุดม่วนเด้
ที่จริงก็แป๊บเดียวอยู่นะพี่น้องเอ้ย ที่จริงก็แป๊บเดียวอยู่นะ คันแม่นว่ามันตื้นกว่านี้นะแฮง ซ้ำร้อยนี่ก็บ่ได้ยากอยู่ค่ะ บ่ได้ขี้โม้ดอกบ้า ขี้เหม็นนี่แหละ
ตอนนี้นะคือบ่ทันเมื่อย บัดไปเช้าพุ่น
บ่มีหอนแฮงขายขี้แล้วบัดนี้ โอ้ย ตัวนี้คือสิตัวน้อยแท้ อะโอ้ย ลูกมัน เอาโหมัน ไปทางมือ ไปทางมือ โอ้ย จะได้อวยเมื่อเลยล่ะค่ะ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ไปตื่นเถอะคะ บัดมองบ่มีคุยใช่มาตื่นตายแท้ มันหาบ่มีควายนี่ มันแดดค่ะ ฝนก็สิมาพอฝนแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะมาแล้ว บางทีพวกมันแรกก็ต่อยอยู่ ตกลงมาทำไม ตกลงมาทำไม ฮ้อนฮ้อน
โบะโบะ
บ่มีพันเมื่อยนะคะ ห้ามจุ่มนะคะ
อันนี้ก็กินแต่ข้าวห้อยเกลืออันนี้เช้า
ใช่
ตัวจิ๋ว
ใช่หน้าน่ะมันเลิก เมื่อยน้ำโหลด ขุดเก่งแท้ เจ้าผู้เอาเสียมบักใหญ่ๆ เนี่ยขุดยังบ่จะเคิง เพิ่นปากน้อยๆ เนี่ยขุดลงมาสั่น
สีอยู่คู่มือ จากมือใดมือสิมาขุด สีจ้ะ
โอ้
ดินหน้าโลยังอยากแข็งอยู่เลย คนลงไปนั่นนี่เด้ ทางลงยังไง โอ้ เจอ
โอ้ย
เธอไปอยู่ไหน
มันอยู่เบื้องหีด่าง ไม่ใช่กลัว โอ้ อะ ตัวใหญ่กับบ่ว่าดอกค่ะ
ยังบ่ถึง เมื่อยดิ
ไหวนะคะ เมื่อยแล้วก็เมื่อนะคะ ได้พอลอยเลยแหละ เออ เนาะ ได้หลายๆ มันสิรวย เอาเท่าละสี่ห้าถุงพอ
ใหญ่
สังเกตหลุม หลุมขุดน่ะสิท่วมหัวยืนมือเลย
ถึงเลย
ตายห่าเลย ในสายคือซักลงกระเดกระเด
สู้
สู้ๆ มาเทือนก็เป็นลม ยังอีกอยู่ ปี๊บ พูน พอดี
ไปอยู่ไหน
ตัวละเมตร พี่น้องเอ้ย ขุดลงไปนะ
โลมันตกลงคุ้มมันสิปล่อยอยู่ดอก ไถนานี่ จะมาขุดเข้าใจ
ปาด ยังมาเลิกแท้
คนละหัวก็บ่ปาน โอ๊ย มันสิน้ำอยู่บ่
มันสิเทิงเลยได้อะไรนะ คุ้มเดียวก็หายแล้ว ปี๊บ มาตั้งอาลีนะพี่น้อง เอ้ย มาขุดเขาลงเขาบ่เข้าใจแท้นี่
แต่ก็อันดินก็แข็งอยู่
ฝนมาแล้วยี่ๆ เลย เราเมื่อสิไปเบิ่งปวกเป็ดมาให้ลูกข่อยสักก่อนทั้งพอ
บ่ยอม เอาอีก
บ่ยอม ขนุนไปนั่งที่สิได้บ่คะ นั่งที่บ่เป็นหัวซุบลงหั่นเลยบ่ น่าพะสิตายคือข้าวซาอันไปขุดมัน เพราะว่าตายในคุ้มมันน่ะดิ
วิ่งมาจากไหน
จักแล้วขุดจนหัวซุบลงไป มุดลงไปเอามันผัดขึ้นมาบ่ได้คือสิแม่น
โอ้ย
และตายเห็นบ่ลงในเฟซนะ
ไม่ใช่
อยู่ทางเมืองเอียง แขวงเอียงแหละ
เนี่ยเป็นวิ่ง เขาว่าไปทางบ้านนาคูระวังเด้อค่ะ ลิงตัวผู้ใหญ่หนึ่ง
ว้าย ลิงมาตั้งแต่ ลิงผัดมาแต่สิได้ หุ่นมืดแหละมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ลัดเซิงนางสิบ่
แม่มาจกอันนี้เออ
ผู้ก็ได้สิจกเทิง จนจกบ่เทิงบ่
โอ้ย ท่าเจ้าคิดเหรอ
มันสิเทิง นี่แขนของบ่เทิง
เอาจนได้
คันมัน
พะโลพะงานนะพี่น้องเอ้ย
ซ้ำซากโอ้ย
โอ้ย สายมันใหญ่ส่ำใด
มันก็ส่ำบ้านส่ำเมืองหมู่นี่แหละ มันก็บ่ได้ใหญ่ลื่นหมู่ดอก มันก็คือขโมกเข้าใจแท้จน
ลองมันกัดเบิ่งดูแขวนะ
มา
โอ้ย เมื่อย
เอาหยังขุดนะบ่ มึงมีเสียมบ่ มีแต่แขวน้อยๆ นี่ แน่
โอ้ย
มันโพด
มา มาสิถมไว้แน่นอนโลดสิดา ขากับสิขะโลยยอด
พี่หาแต่รับแต่ไหว้ผู้ใดมาขุดนะกูผู้สิว่า นางเฮียโล ไปไปไป มานี่ผู้ ไปหายายเสียงผู้ บ่อยากพลาดโดนแน่ความเลิก
อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว คน
ห่วงมันนะ
ด่วนๆ แซ่กระปุกเด้อ มาแลงเด้อ มาตะเวนเนี่ย
มันได้ไปแล้วมันหักบ่เว้น
สั่นละมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเช้าจังแซ่
มื้ออื่นจังเอาออกมา
เออ เอาลง นั่นโลด
เธอจะเลิกซ้ำใดตัวนี้นะเบิ่ง
เธอก็ใส่จังหวะไว้ติ เออ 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 เอาลงไป
บ่ได้เมื่อยเด้อพี่น้อง ม่วนๆ มาเนี่ย
หัวขาด
แน่
นั่นยังอยู่
ขาดปอด
ขี่ไปแล้ว
บ่
ขี่ไปก่อน ดึงออกเลย
ฝนบ่อย่างนี้
เออ
ว้าย ไปได้ไหม พอ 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 ฝนมาแล้ว
ไปเที่ยวมันยังเสียงไป
เข้าไปเบิ่งหัวตกเป็ดด้วย
โอ้ย หิวน้ำก็หิว ไผเนาะ มันยี่เสียลงว่าฟึบ
เมื่อยมานั่งเย็นๆ ให้กินเอง
น้ำลายเหนียวข้าวเหนียวเข่าเลย
ผู้สิรอนั่นละบ่ได้เอ้ย
ป๊าด คือลายแท้คุยมันน่ะเลียว
บ่ได้ บ่ได้สอน
มันได้กินพุ่นน่ะเลียวสิ เป็นตะตื้น ช่วยเบิ่งดูจักบาท
โอ้ย เมื่อย นั่งเลย
นี่มันได้กินพุ่นนี่เป็นตะตื้น
มีแต่ว่าเป็นตะตื้น
เออ เธอลองมาดู
อยู่เมืองบาดาลผู้ ใส่ โอ้ย ผู้ได้ฝนก็มาเพราะฝน
มันมาโลด ตากโลด มันนี่นะเปียกโลดนะ
ผู้ บ่ได้นะ บ๊ายบาย มันมาเลยได้ยายนี้
ก็ใส่กรุบอยู่นั่นเด้เฮ้ย
สิเกี่ยวสิเวียนที่นะแน่บ่เห็นซะ มันตัวให้หมู่ขุดมันเมื่อย
เธอขุดคุยมันออก
ฝนมาแล้ว ขอยให้กระบอบบางนี่คือคนบ่ได้นี่
เฮ้ย เลิกแท้
สินอนม่วนพี่น้องเอ้ย
หายว่ามันแจ้งไว้อยู่มื้อเช้านี่ เด็กก็บ่ได้เลิกปานใดอยู่
อย่ามาเว้า เครื่องแม็กแล้วนี่
เอาไปไปไป
พอพอพอ
ไปไปไป
เฮ้ย ฝนมา หม่องส้นในคอกงัวนี่แหละ <laughs> เฮ้ย ได้คอกงัวแล้ว ได้หม่องส้น โอ้ย เมื่อย เอาโลด ขุดโลด เขายังบ่พอนะ ฝนตกพี่น้องค่ะ โอ้ย หญ้านี่เขาไปตั้งกินแซ่บแท้บ่ เขียวงามมะลิ โอ้ย จะไปนั่งลงเนาะได้ โอ้ย โอเคแล้วพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สองพี่น้อง โคตรผู้หนานั่นแหละว่าแม่นปีบ่ได้ถืกน้ำ เมื่อยค่ะ หาขุดจิหล่อพอได้ป่นไปขายค่ายา <laughs> เอาไปเอามามันสิบ่คุ้มดอกค่ายานี่ ถ้าเซาอยู่ในคอกงัวยายเชียงนี่แหละค่ะ ได้อยู่ดอกประมาณ 100 กับแป๊บเดียวอยู่แล้วมันหักเลิกซื่อๆ โอ้ย ดำพี่น้องเอ้ย โอเคแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ หาขุดจิหล่อไปหาป่นไปขายให้ค่ายานะพี่น้อง <laughs> ฮ้อนเด้